พร้อมเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การไลฟ์สดครับทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
กับการติดตามข้อมูลข่าวสารประจำวันในช่วงเย็นๆนะครับประมาณ
ค่ะ
4 โมงเย็นทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมกิติวันมณีล้ำครับผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์มาพร้อมกับ
กดแชร์ การ์ตูนค่ะกันที่มาสำราญจริงนะคะนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ค่ะ
ครับวันนี้มาแทนท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะฮะท่านเดินทางไป
ติดภารกิจนะคะ
ที่อุบลราชธานีนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาน้องการ์ตูนพวกเราลงพื้นที่ไปที่อำเภอปราสาทนะครับช่วงเช้าเนี่ยได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอปราสาทครับท่านประภาสศรีจันเวียงนะครับท่านก็เชิญทีมงานพวกเรานะครับมีผมมี
ค่ะ
น้องเน่งนะครับไปเป็นวิทยากรในการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการเขียนข่าว
ค่ะการถ่ายภาพนะคะแล้วก็การตัดต่อวิดีโอค่ะ
การถ่ายภาพ ตัดต่อโดยใช้โทรศัพท์มือถือใช้สมาร์ทโฟน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าท่านนายอำเภอปราสาทเนี่ยท่านเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการสื่อสารยุคนี้
ค่ะ
นะครับก็คือว่าเจ้าหน้าที่ปกครองนะที่เป็นปลัดอำเภอหลายท่านนะครับก็อาจจะมีความรู้ทางด้านรัฐศาสตร์ด้านการปกครองแต่ว่าความรู้ทางด้านของการสื่อสารทางด้านการถ่ายภาพ
ค่ะ
อาจจะไม่รู้หลักการนะท่านก็เลยให้พวกเรา
อืม
ไปถ่ายทอดความรู้ให้กับบุคลากรของอำเภอปราสาทนะฮะเจ้าหน้าที่จากกลุ่มงานต่างๆที่ว่าการอำเภอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาอบรมมาเรียนรู้กันนะฮะบรรยากาศเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
ค่ะ สนุกสนานมากเลยนะคะแต่ละท่านก็
ครับ ครับ
มีการตอบรับที่ดีค่ะแล้วก็ ให้ความสนใจกับการเรียนรู้ใหม่ๆนะคะแล้วก็ทุกท่านสังเกตเลยอายุไม่เยอะเลยนะคะแต่ละท่านนี้ก็
ครับ <laughs> ยังวัยรุ่นอยู่
วัยรุ่นเลยนะคะ
เรียนรู้ได้เร็ว
เรียนรู้เร็วมากเลยค่ะสอนนิดหน่อยก็เข้าใจ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีนะคะ
ครับเพราะว่ายุคสมัยนี้ต้องยอมรับเนาะว่าเรื่องของการสื่อสารนั้นมันมีความสำคัญโดยเฉพาะการสื่อสารในยุคสมัยใหม่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการจัดทำเป็น
ไวมาก ค่ะ
สื่อ digital content นะครับไม่ว่าจะเป็นทำเป็นอินโฟกราฟิกนะฮะเอาภาพต่างๆมาตัดต่อออกแบบให้สวยงามแล้วก็โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียหรือจะเป็นเรื่องราวของการถ่ายภาพวิดีโอ
ค่ะ น่าสนใจ ค่ะ
แล้วก็มาตัดต่อเป็นคลิปสั้น เผยแพร่เรื่องราวเหล่านั้นให้น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าที่อำเภอปราสาทก็ถือว่าเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่มี
ของดีเยอะ
ของดีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่นั่นก็มี
ใช่ ค่ะ
นะฮะของดีที่เป็นผลไม้เห็นบอกว่าเร็วๆนี้จะมีการประชาสัมพันธ์สวนอินทผลัม
ค่ะอินทผลัม
นะ ท่านอำเภอเปรยๆบอกว่าอำเภอปราสาทเนี่ยเป็นแหล่งปลูกอินทผลัมเยอะมาก
ค่ะ
นะต่อไปจะมีอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะ
ค่ะต้องติดตามต่อไปนะคะ
ทยอยนำเสนอ นะครับไม่เพียงเท่านั้นช่วงบ่ายเมื่อกี้เนี่ยก่อนเข้ามาสำนักงานพาไปลุยตากแดดมา
ค่ะ
<laughs> ไปสวนอีสานเฮา
อีสานเฮาฟาร์มนะคะอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ
กลับ เนี่ย ได้นี่มาด้วย
เนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์
<laughs> ครับ
เกษตรจากสวนอีสานเฮานั่นเองนะคะเขาก็จะมีเป็นน้ำสมุนไพร4อย่างอย่างที่
ครับ ครับ
ท่านผู้ช่วยสำนักงานประชาสัมพันธ์ถือนี่นะคะเป็น
ครับ
น้ำสมุนไพร4อย่างประกอบไปด้วยหญ้าหวานนะคะ
ครับหญ้าหวาน
ตะไคร้ค่ะขิงแล้วก็
ครับ
น้ำใบเตยค่ะ
อ่าฮะโอ้โห
เขานำไปต้มนะคะแล้วก็นำมากรองแล้วก็
ครับ ครับ
บรรจุภัณฑ์น่ารักมากเลยค่ะ
สูตรเขากลมกล่อมมาก
ใช่ค่ะ
กินตอนร้อนๆบ่ายๆเนี่ยชื่นใจมากนี่นะฮะ
ค่ะอย่างที่การ์ตูนถือนี่ก็เป็นน้ำฝรั่งนะคะเขาก็มีผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับ
ครับ ครับ อ่า
pre-order เพราะกลัวจะ
<laughs>
ผลิตไม่ทันนะคะเพราะว่าตัวหญ้าหวานเนี่ย
เออ อืม
ปลูกยากมากเลยนะคะมันต้องปลูกในพื้นที่ที่ชุ่มน้ำแล้วก็
ครับ
เขาปกติเขาจะเป็นพืชหน้าหนาวอะค่ะใช่ก็เลยกลัวแต่จะว่าผลิตไม่ทัน
ครับ อืม ครับนี่
ก็เลยยังไม่ได้รับออเดอร์ในตอนนี้นะคะ
เป็นความหวานจากหญ้าหวานซึ่งเป็นพืชที่มันมีความหวาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะพี่ได้ไปลองทานเขาเรียกอะไรนะเปปเปอร์มินต์ต้นเปปเปอร์มินต์
เปปเปอร์มินต์เปปเปอร์มินต์
เปปเปอร์มินต์ใช่ไหมต้นมันคล้ายๆต้นโหระพานี่แหละเหมือนต้นกระเพราเอาแค่ใบเดียวมาแล้วก็มากินผสมกับหญ้าหวานหนึ่งใบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูยังแยกไม่ออกเลยค่ะ
ม้วนกินเข้าไป โอ้รสชาติอร่อยเห็นไหมฮะนี่คือตัวอย่างของการทำการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกพืชที่เป็นพืชสมุนไพรน่าสนใจมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ น่าสนใจมากค่ะแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาเป็นนายตำรวจเลยนะคะใช่มีชื่อว่าท่านชยพลแสงโพนะคะ
ครับ ครับ อ่าครับ ดาบชัยดาบชัย
ดาบชัยนั่นเองค่ะก็เขาเนี่ยเป็นเกษตรที่ได้รับรองได้ใบรับรองด้วยนะคะ
ครับ มาตรฐานเกษตรอินทรีย์
ใช่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์แล้วก็อีกอย่างนี้เขาอยากให้ทุกท่านเนี่ยมาติดตามชมแล้วก็
ครับ ครับ
มาดูที่สวนเขานะคะเขา
ครับ
อยากจะเผยแพร่วิธีเกษตรอินทรีย์หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะให้ทุกท่านได้มา
ครับขอบคุณด้วยนะครับเมื่อกี้ฝากน้ำสมุนไพรมาให้เรามีฝรั่งด้วยนะนะขอโชว์หน่อยขอโชว์น้องเมย์ขออนุญาตหน่อยน้องเชษ
ใช่ ใช่
ยกถุงฝรั่งมาโชว์หน่อยนี่ผลผลิตซึ่งเป็น
จากสวนเลยค่ะจากสวนเลยค่ะ
เยอะมาก จากสวนเขากำลังห่อเลยนะกำลังห่อแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณ
ใช่
ชยพลเนี่ยบอกว่าการทำการเกษตรโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์เนี่ยโอ้โหถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องยากแต่สามารถทำได้นี่ให้เห็นสดๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฝากมานะให้ทีมงานเราด้วยขอบพระคุณมากเลยครับนี่ดาบชัยนี่คือฝรั่งแบบอินทรีย์
ลูกใหญ่มาก
ไม่มีการใช้สารเคมีไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีอะไรทั้งนั้น
ปลอดสารพิษเลยค่ะ
นะฮะลูกโตมากนะโตกว่านี้ผมเห็นมาแล้วคืออะไรรู้ไหม
มะนาวหรือเปล่าคะหรือ
มะนาวยักษ์ใช่
มะนาวเนี่ย
มะนาวยักษ์ตกใจหมดเคยเห็นแต่มะนาวลูกเท่านี้โอ้โหเท่าส้มโอเนี่ยเห็นมาแล้ว
ใช่ เดินผ่านตอนแรกก็นึกว่าต้นส้มโอนะคะที่ไหนได้
ครับ <laughs> ครับ
ท่านบอกว่า
ครับ
มะนาวยักษ์จ้ะ
ครับเอาละครับใครสนใจเรื่องราวของการทำการเกษตรอินทรีย์แนะนำนะครับไปที่สวนอีสานเฮานะครับของคุณชัยพลนะครับอยู่ตรงไหน
อีสานเฮานะคะ บอกพิกัดนิดหนึ่งนะคะก็อยู่ทางเส้นถนนสาย24นะคะมุ่งหน้าไป
บอกพิกัดหน่อยครับ ครับ
อำเภอปราสาทไปทาง
ครับ สมมุติว่าถนน224เนี่ย
<laughs> ต้อง
ถนน24แยกอำเภอปราสาท
ค่ะ
เข้ากรุงเทพ
อ๋ออย่างนี้ดีกว่าเนาะ
เส้นทางไปบุรีรัมย์
จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนั่นเองค่ะแล้วก็
ซ้ายมือ ครับ แยกนิคมไปนิดนึงอยู่ซ้ายมือเลย
ค่ะเลยไปประมาณเขาบอกว่า5ถึง
ครับ
6ถึง7เมตรเอ้ยกิโลนะคะ
ไม่ไกล ไม่ไกลนะฮะ
ใช่ค่ะไม่ไกล
ครับ แวะไปทานอาหารไปชิมน้ำ
ค่ะ น้ำสมุนไพร
สมุนไพรเย็นๆ
ค่ะ
หรือจะไปเรียนรู้เรื่องราวของการทำเกษตรที่นี่
ใช่ค่ะ
พร้อมเปิดให้ไปศึกษามีหลากหลายมากนะ
ค่ะเพราะว่าพื้นที่เขาตั้ง12ไร่เลยนะคะเขาปลูกเยอะมากหลากหลายเลยค่ะไม่ว่าจะพืชสวนผลไม้ตอนนี้เขาก็กำลังจะปลูกอินทผลัมซึ่งเป็นพืชที่
ครับ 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 ครับ
ท่านในอำเภอปราสาทเนี่ยได้สนับสนุนตัวนี้นะคะ
ครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นความประทับใจจากการได้คุยกับพี่ดาบชัยเนี่ยท่านน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง
จากในหลวงรัชกาลที่ 9 มาดำเนินการ
ใช่ค่ะ
ท่านพูดถึงเรื่องของความสำเร็จ
ค่ะ
จากบันได9ขั้นนี่โอกาสหน้าต้องได้ฟังนะฮะว่าท่านทำสำเร็จได้อย่างไรเนี่ยเริ่มต้นจากการทำพื้นฐานก่อนเรื่องง่ายๆ
โอ้โห อืม
พื้นฐานก่อนแล้วค่อยสู่ก้าวสู่บันไดความสำเร็จนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเอาละครับเดี๋ยวเราค่อยนำเสนอในโอกาสต่อไปไม่แน่ต่อไปอาจจะได้ลงพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะไป
ไปจากรายการสดอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดมากรีบไปรีบมานะฮะเอาละครับวันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดประจำวันนะครับวันนี้วันอังคารที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
18 พฤษภาคม 2564 สถานการณ์ของบ้านเราตอนนี้
พฤษภาคมค่ะ ในจังหวัดสุรินทร์ก่อนนะคะตอนนี้ติดเพิ่มขึ้นมาอีก5รายค่ะรวมเป็นสะสมทั้งหมด134รายค่ะ
โอ้โห ครับ ครับ ครับเพิ่มมา 5ราย
แล้วก็ ใช่ค่ะอยู่ในระหว่างรักษา31รายค่ะ
ครับ
แล้วก็กลับบ้านไปแล้ว100รายค่ะตอนนี้
ครับ นะฮะ นี่เป็นสถานการณ์ในสุรินทร์ของเรา
ใช่ค่ะ
แล้วสถานการณ์ในภาพรวมของประเทศไทยวันนี้ครับมีผู้
ภาพรวมในประเทศไทยวันนี้นะคะ ก็ ติดเพิ่มทั้งหมด
ครับ
1,793 รายค่ะ รวมทั้งหมด เป็น 2,473 รายค่ะ ที่ติดเพิ่มวันนี้ค่ะ
ครับ โอ้นะฮะ
รักษาหายแล้ว 2,718 ราย แล้วก็
ครับ
หายป่วยสะสมตอนนี้ 42,492 รายค่ะ
ครับถ้ามาดูยอดสะสมการป่วยระลอกใหม่ของประเทศไทยก็อยู่ที่
ค่ะ
113,000 กว่าราย
อือหือ
นะครับก็เป็นตัวเลขที่เราต้องมาช่วยกันแล้วล่ะครับช่วยกันเรานำเสนอเรื่องนี้มาต่อเนื่องสุรินทร์ของเราก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ยังพบมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดในพื้นที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญวันนี้ได้ข่าวว่ามี
ค่ะ ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเพิ่มไหมครับ
ผู้เสียชีวิตยังอยู่เท่าเดิมค่ะเป็น3 รายนะคะในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวต้องติดตามข่าว กับติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญนะครับเรื่องของมาตรการที่สำคัญในเรื่องของการป้องกันก็คือนี่นะฮะเขาเรียกว่า
การสวมหน้ากากอนามัย
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ D D ก็คือ distancing เนาะ
อ๋อค่ะ
D M mask
อืมค่ะ
watching mask อะไร
แมสก็แมสเลยค่ะ
mask แล้วก็ D M H
อ๋อ
H คือ hand
อ๋อค่ะ ล้างมือ
hand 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 ล้างมือ
hand wash hand wash
T T คืออะไร T
P คืออะไรคะ
T ก็คือtesting ก็คือการคัดกรองด้วยเครื่องวัดอุณหภูมินี่
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะติดติดติด
T อีกตัวหนึ่ง T ตัวหนึ่งก็คือ อะไรฮะไทยชนะ
อ๋อค่ะ
เวลาที่เข้าไปจุดไหนก็ต้องผ่านการสแกนด้วยQR code ไทยชนะนะฮะเพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับทุกท่านเลยนะฮะที่ไปใช้บริการที่ต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แน่นอนการ์ตูนก็อยากจะประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะคะตอนนี้ก็อยากจะร่วมชวนผู้พิการนะคะ
ครับ ครับ
มาสแกน QR code เพื่อลงทะเบียนตรวจความต้องการฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็สอบถามได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะคะสายด่วน1300นะคะหรือศูนย์สายด่วนคนพิการนะคะ1479ค่ะ
ครับ ครับใครที่มีญาติพี่น้องที่เป็นผู้ป่วยคนพิการเนาะบางทีเขาเป็นคนที่อาจจะขาดโอกาสการเข้าถึง
ค่ะ ค่ะ
รีบแจ้งข้อมูลเพื่อให้เขาได้มีโอกาสเข้ามา
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ลงทะเบียนในการ เตรียมพร้อมฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนค่ะ
ในงวดต่อไป
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะครับตอนนี้ก็ยังคงเปิดให้ท่านมาลงทะเบียนเพื่อเตรียมฉีดวัคซีนในรอบต่อไปอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ในแต่ละพื้นที่กำลังเตรียมในเรื่องของสถานที่จุดที่จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนไปรับบริการในการตรวจ
ค่ะ ค่ะ
ฉีดวัคซีนกันนะฮะซึ่งในส่วนของสุรินทร์ก็กำหนดที่สถานที่คือที่อาคาร ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
ใช่ค่ะ
นะครับเนี่ยก็เตรียมพร้อมและสถานที่ต่างๆที่จะให้บริการส่วนอำเภอต่างๆก็เช่นเดียวกันฮะตอนนี้ก็เตรียมการที่จะรองรับกับประชาชนที่จะมารับบริการในการฉีดวัคซีนของแต่ละอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
บางอำเภอก็อาจจะใช้สถานที่ที่เป็นโรงพยาบาลบางอำเภออาจจะใช้สถานที่ที่เป็นหอประชุมเพื่อรองรับกับประชาชนที่มารับวัคซีนใน
ค่ะ
ล็อตต่อไปก็คือเริ่มต้นในประมาณวันที่6ที่7มิถุนายนนี้
อืมค่ะ
นะครับ
เร็วๆนี้เลยนะคะก็
ครับ
อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะคะดูแลสุขภาพนะคะรักษาตัวเองนะคะอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ใช้เจลล้างมือตลอดเลยนะคะ
ครับ ครับวันนี้ถ้าภาพรวมโดยทั่วไปเวลาเราเข้ามาในเขตตัวสุรินทร์ของเราไปตลาดไปสถานที่ต่างๆน้องการ์ตูนในฐานะที่เป็นเยาวชนเนี่ยเนาะเป็นยังไงบ้างฟังความรู้สึกฟังพฤติกรรมของ
ขาดไม่ได้เลย ค่ะ ค่ะ
คนทั่วไปเห็นยังไงครับภาพรวมของสุรินทร์เรา
ภาพรวมตอนนี้ก็อาจจะเงียบลงบ้างนะคะเศรษฐกิจต่างๆก็ผู้คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายใช้สอยเท่าไหร่นะคะแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของบริการ
อืม
Delivery
ครับ
ร้านหลายๆร้านเนี่ยก็ปรับตัวนะคะมาส่ง
ครับ อืม
Delivery จากที่ปกติไม่อยากทำไม่อยากส่งร้อนไม่อยาก
ครับ อืม ครับ
จ้างคนมาขับรถหรือไม่อยากโดนหักเปอร์เซ็นต์ใดๆนะคะก็
ครับ อืม
ร้านก็ต้องธุรกิจก็ต้องปร
ครับ คือตอันนี้
บเปลี่ยนขึ้นนะคะ
ร้านค้าร้านอาหารหลายแห่งก็มีการปรับตัว
ใช่ ใช่ค่ะ
โดยการมาใช้บริการในเรื่องของการขนส่ง
ค่ะขนส่งนะคะ
นะครับมีหลายบริษัทที่ตั้งขึ้นมาหลายแบบเนาะก็ขออนุญาตเลยฮะไม่เป็นไรก็มี
หลายแบบเลยค่ะใช่ค่ะ
Food Panda
Food Panda Grab ค่ะ
Grab แล้วก็ของสุรินทร์อะไรนะฮะ <laughs> เห็นโบชัวมาแจกอยู่วันก่อน
อะไรดีๆสักอย่างเนี่ยนะคะ
เนี่ย คนสุรินทร์ทำแอปนี้ขึ้นมาเหมือนกัน
ยัง ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมี
ฟู้ดดีฟู้ดดีใช่ค่ะ
อะไรนะ ฟู้ดดีนี่ประชาสัมพันธ์เลยนะก็เป็นช่องทางในการสั่งซื้ออาหารต่างๆผ่านช่องทางเหล่านี้ไม่ต้องเดินทางออกไปเพื่อ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเสี่ยงต่อสถานที่ต่างๆที่อาจจะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้นี่พอมี
ครับอืมครับ
food delivery ก็ไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องเสี่ยงเชื้อนะคะ
ครับอืม ครับกลางคืนได้แวะไปสถานบันเทิงที่ไหนบ้างไหมเนี่ย
ไปไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าปิดยาวถึงวันที่ 19
ไปไม่ได้ อ๋อปิดยาว 29นะฮะ
29 พฤษภานะคะ
ครับจังหวัดสุรินทร์มีคำสั่งขยายเวลาของการปิดสถานบันเทิงสถานบริการต่างๆที่มีการปิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับขยายไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ รวมถึงฟิตเนสด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็สระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้สถานที่ออกกำลังกายรวมทุกอย่างเลย
สถานที่ออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าก็ต้องติดตามการประเมินของคณะกรรมการควบคุมโรคซึ่งเขามีการประชุมกันทุกเดือนนะประชุมขออภัยประชุมกันทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็จะมีการนำข้อมูลต่างๆมาประเมินนะฮะว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่เกิดการติดต่อเกิดการระบาดอะไรยังไงเป็นความเสี่ยง
ค่ะ
ท่านก็จะประเมินสถานการณ์โดยนำข้อมูลจากสบคกลางเนี่ยมาวิเคราะห์มาวางแผนว่าในส่วนของสุรินทร์จะ คลายล็อกมาตรการไหนอย่างไรได้บ้าง
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องดูจากภาพรวมด้วยแล้วก็ดูในพื้นที่สุรินทร์ของเราว่ายังมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าความเสี่ยงลดลง นะฮะมาตรการที่ ล็อกเอาไว้เนี่ยก็จะคลายล็อกในโอกาสต่อไป
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้จะเร็วหรือช้าอยู่ที่ใครครับ
อยู่ที่พวกเราทุกๆคนนี่แหละค่ะ
เราทุกคนเลยครับเราทุกคนนะต้องช่วยกัน
เพราะว่า ถ้ายังมียอดผู้ป่วยติดเชื้อเยอะมากขึ้นก็
ครับใช่ ครับ
ทุกภาครัฐก็ต้องทำงานหนักกันทุกคนนั่นแหละค่ะใช่
นะฮะ ครับเราติดตามการไลฟ์สดนะฮะไม่รู้ว่าใครเข้ามาชมบ้างนะเอ่ยในขออนุญาตเข้ามาเช็คในเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับตอนนี้ท่านใดเข้ามาชมแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะฮะขึ้นมาหรือยังเอ่ยนะฮะ
ขึ้นแล้วค่ะ
มีตอบคำถามมีถามอะไรมาบ้างเอ่ย
มีคน โอ้โห ขอบคุณครับที่นำเสนอสิ่งดีๆมาให้นะคะแล้วก็ล่าสุดเลยค่ะเดินทางจากกทมกลับสุรินทร์ตอนกลางคืนได้ไหมครับ
ครับ เดินทางได้จากกทมมาสุรินทร์ทีนี้ว่าเดินทางมาทำอะไรครับ
ค่ะ
ถ้าเดินทางมาเพื่อกลับภูมิลำเนามาอยู่ที่สุรินทร์ก็ขอให้ดำเนินการตามมาตรการก็คือกักตัว
อืม
14 วันนะครับกักตัว 14 วันนะครับถ้าเดินทางมาหรือบางคนอาจจะบอกว่ามาแค่ทำธุระวันเดียวก็ขอให้ป้องกันตนเองนะฮะแล้วก็ทำธุระเสร็จรีบกลับนะครับแต่ก็ให้แจ้งข้อมูลกับทางพื้นที่ด้วย
ค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอสมนะคะก็ต้องแจ้งให้เรียบร้อยถ้ามาจากพื้นที่สีแดงนั่นเองค่ะ
นะครับ ใช่ ครับ ครับ ถ้าไม่จำเป็นยังไงก็ไม่ต้องมาเนาะ <laughs> แต่เนาะบางทีธุระจำเป็นก็ต้องมาบางคนมีงานศพงานอะไรต่างๆที่จำเป็นต้องมาก็เดินทางมาแต่ก็ขอให้
ทำไมจำเป็น ค่ะ ค่ะ
ทำตามมาตรการที่กำหนดนะครับ คุณจิม วัฒนา
คุณ คุณประวัติ
วัน นั้นอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเนี่ย
อ่า
ยกนิ้วมาอย่างนี้นะฮะนี่
ค่ะ
3-4 นิ้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็กดไลค์มาขอบคุณมากนะฮะ
นี่ไงคะเจ้าของฟาร์มบอกว่า
คุณพัชรีวรรณเสรีพรสวัสดีค่ะทักทายมาขอบคุณมากครับ
ชยพลแสงพล ค่ะ
คุณประวัติสำราญจริงเยี่ยมทั้งคู่เลยใครครับคนนี้
<laughs> เยี่ยมน้องคู่ค่ะ คุณพ่อ
เอ้า <laughs> คุณพ่อให้กำลังใจมาด้วย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับพี่ชัยพลแสงโพนี่เจ้าของฟาร์มเมื่อกี้ที่เราไปพบตัวจริงมาแล้วนะฮะท่านติดตามด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ
เขาบอกว่ามาหว่านข้าวครับ
ครับ
ใช่ที่ถามว่ามาจากกทมค่ะมาหว่านข้าว
อ๋อมาหว่านข้าว มาหว่านข้าวมาอยู่หลายวันอย่างนี้ต้องกักตัว
มาอยู่หลายวันใช่ค่ะ
นะครับกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับหรือบางทีอาจจะกักตัวอยู่ที่ไร่นาก็ได้อย่า
14 วัน เถียงนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ไม่ต้องไปรวมกลุ่มอยู่กับคนอื่นนะฮะท่านกักตัวเองอยู่ห่างๆจากคนอื่นนะฮะแล้วก็ใช้มาตรการที่กำหนดนะฮะเนี่ยเรื่องของการสวมแมสเรื่องของการล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
นะครับนะฮะ
เพราะว่าอยู่นานมาหว่านข้าวนะคะ
ครับผม นะฮะ มีใครครับทักทายมานะฮะหลายท่านติดตามรับชมแล้วก็ทักทายมาผ่านทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกครับนี่
อืม
หมดแล้วสำหรับกา
หมดแล้วใช่ค่ะ
รไถ่ถามกันเข้ามานะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าเผื่อมีคำถามอย่างไรอยากจะแจ้งข้อมูลกับเราก็อาจจะคอมเมนต์เข้ามาหรือจะส่งทาง
ค่ะ
Messenger
ค่ะ
นะครับเพื่อเราจะได้สื่อสาร ตอบข้อสงสัยของท่านต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญการติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับเดี๋ยวนี้มีลักษณะของข่าวออกมาเยอะข่าว
ใช่ค่ะ
ที่แชร์เขาเรียกว่าเป็น
Fake news นะคะ
fake news ก็คือข่าวปลอมข่าวบิดเบือนบางทีไม่ใช่ข่าวจริงแต่ว่ามีการแชร์ต่อๆกันไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยติดเชื้อตรงนั้นตรงนี้คนได้รับข่าวไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงแชร์กันไปแล้ว
ค่ะ
แชร์ผ่านทาง Facebook บ้างแชร์ผ่านทางกลุ่มไลน์ต่างๆบ้างเพราะฉะนั้นขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นข่าวที่ออกมาจากหน่วยงานภาครัฐนะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือเพจของ
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอย่างเงี้ย
สำนักงานต่างๆค่ะใช่
โรงพยาบาลสุรินทร์ศูนย์ข้อมูลข่าวสารเขาเรียกว่าศูนย์ข้อมูลโควิดจังหวัดสุรินทร์
ใช่ค่ะ
นะเนี่ย search คำอย่างนี้เข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ที่แน่นอนหลายท่านที่เป็น FC เนาะแฟนตัวยงติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์อยู่ตลอดก็จะได้อัปเดตข้อมูลเรื่องราวต่างๆอย่างต่อเนื่องก็จะเห็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นมาตรการต่างๆที่ทางจังหวัดสุรินทร์กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ท่านก็จะได้ทราบกันแล้วก็ช่วยกันบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็เป็น ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องเป็น fake news แน่นอนค่ะ
ครับผมละครับน้องการ์ตูนมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
หมดแล้วค่ะ <laughs> พูดน้อย
หมด <laughs> พูดน้อยวันนี้ นะหรือว่าไปลุยภาคสนามเยอะหน่อย
ไปลุยมาเยอะเลย
<laughs> เดี๋ยวยกน้ำนี้ให้น้ำสมุนไพรนะ
<laughs> อ้าวขอบคุณค่ะ
เนี่ยจะได้สดชื่นนะฮะ รับรองไม่มี น้ำตาลนะฮะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีน้ำตาล
นี่นะผมกินแล้วสดชื่นชื่นใจมากนะขอบคุณพี่ดับชัยอย่างมากๆเลยให้โอกาสได้ไปเยี่ยมชมคิดว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้ไปถ่ายทำมาเป็นคลิปเป็นบทสัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ
เพื่อประชาสัมพันธ์เพราะว่าเรื่องราวของการ สร้างความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะครับจะอย่างไรก็แล้วแต่เนาะเราจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
เมื่อเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยสถานประกอบการต่างๆได้รับผลกระทบหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ โรงงานบางแห่งต้องปิดตัวลงเลิกจ้าง แล้วท่านเหล่านั้นโดยเฉพาะคนบ้านเราเนี่ย ไปทำงานกันเยอะไปทำงานตามโรงแรมไปทำงานตามสถานประกอบการต่างๆเขาไม่จ้างเขาหยุดกิจการอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปไหนล่ะตกงานบางคนกลับมาบ้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กลับมาบ้านก็อาจจะยังไม่มีงานทำก็แนะนำเรื่องของการทำการเกษตรที่เริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆเนี่ยก็ค่อยปลูกผักสวนครัวปลูกพริก
ค่ะ ปลูกผักสวนครัวก็ได้ค่ะ เนี่ยพื้นที่เล็กๆแขวนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
ลดรายจ่ายได้ไม่ต้องไปซื้อเริ่มต้นจากตัวเราก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือสามารถปลูกพืชอะไรได้ปลูกเพราะสิ่งเหล่านี้คืออาหารที่จะช่วยในเรื่องของการดำรงชีวิตของเราลดค่าใช้จ่ายของเราได้ที่สำคัญถ้าทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ก็เกิดความปลอดภัยในตัวเราไม่ต้องรับสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ ปลูกเองทานเองนะคะ
ไปเห็นแล้วไหวไหม
ไหวอยู่ค่ะ
มีแรงบันดาลใจอยู่นะ
พอมีแรงบันดาลใจค่ะ
นะคุณแม่เชียร์อยู่นะ คุณแม่พาไปทำนาด้วยเด้อ
<laughs> โอเคค่ะ
นะครับเอาละครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะครับในช่วงของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารประจำวันนะครับวันนี้พูดน้อยครับต้องรอท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด
สุรินทร์ค่ะ ค่ะ ใช่
มานำเสนอนะท่านจะมีข้อมูลเยอะนะฮะวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามข่าวสารกดไลค์กดแชร์เรื่องราวดีๆของบ้านเราครับ สวัสดีครับ